สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม YotaVideo นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประวัติของเครื่อง RB นะครับเป็นเครื่องของ NISSAN นั่นเองนะครับผม ก็ในรอบที่แล้วพูดในเรื่องของประวัติเครื่อง 2JZ นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นประวัติเครื่อง CAG โอเควันนี้มาตระกูลของ NISSAN กันบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เครื่องยนต์ RB นะครับเป็นเครื่องน้ำมันเบนซิน 4 จังหวะขนาด 2.0 ถึง 3.0 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์จากค่าย NISSAN นะครับซึ่งผลิตในปี พ.ศ. 2528 นะครับถึง พ.ศ. 2547 นะครับมีทั้งแบบแคมเดี่ยวและแคมคู่นะครับรุ่นแคมเดี่ยวเนี่ยมี 2 วาล์วต่อสูบนะครับและรุ่นแคมคู่เนี่ยมี 4 วาล์วต่อสูบนั่นเองครับเครื่องยนต์ RB ทั้งหมดนั้นผลิตในโยโกฮาม่านะครับประเทศญี่ปุ่น เครื่องยนต์ RB เนี่ยบางส่วนเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดยแผนก Nismo ของ NISSAN ที่โรงงานโอโมริในโตเกียวนะครับ เช่น Skyline Z June นะครับ ทั้งหมดเนี่ยถูกสร้างขึ้นใหม่ที่โรงงานโอโมรินะครับ ต่อไปเป็นความหมายของรหัสเครื่อง RB นะครับ ได้แก่ R B D E T T T P และก็ตัวเลขนะฮะ ตัวอักษร RB เนี่ยคือชื่อระบุตระกูลของตัวเครื่องนะครับ ตัว D เนี่ยหมายถึง Cam Overhead คู่นะครับ ต่อไปตัว E นะครับหมายถึง port เครื่องยนต์แต่ละตัวเนี่ยถูกฉีดด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต่อไปตัว T นะครับหมายถึงเครื่องยนต์ที่ติดตั้งเทอร์โบชาร์เจอร์มาจากที่โรงงานนะฮะ ต่อไปตัว T 2 ตัวนะครับหมายถึงเทอร์โบคู่นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผม ตัว P นะครับหมายถึงเครื่องยนต์ทำงานบนก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะครับผม ต่อไปตัวเลขนะครับ 20 24 25 26 30 หมายถึงขนาดความจุลิตรนะครับ ก็คือ rb20 ก็บรรจุ 2.0 ลิตรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับของตัวเครื่องเริ่มกันที่ rb20 กันก่อนนะครับ มีขนาด 2.0 ลิตร 1,998 ซีซี ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักเนี่ยเท่ากับ 78 มิลลิเมตรคูณ 69.7 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเป็น rb24 นะครับ มีขนาด 2.4 ลิตร 2,428 ซีซี ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักเนี่ยจะเป็น 86 มิลลิเมตรคูณ 69.7 มิลลิเมตรนะครับ ต่อมา rb25 นะครับ มีขนาด 2.5 ลิตร ซีซีนะครับ ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักเนี่ยเท่ากับ 86 มิลลิเมตรคูณ 71.7 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเป็น rb26 นะครับ มีขนาด 2.6 ลิตรนะครับ 2,568 ซีซีนะครับ ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักเนี่ยจะเป็น 86 มิลลิเมตรคูณ 73.7 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ต่อไปเป็น rb30 นะครับ มีขนาด 3.0 ลิตร 2,962 ซีซีนะครับ ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงชักจะเป็น 86 มิลลิเมตรคูณ 85 มิลลิเมตรนั่นเองครับผม เครื่องยนต์ rb20 ET rb20de และ rb20det นะครับ คันแรกที่ได้รับการติดตั้งคือ hr31 Skyline และ Fairlady Z นะครับ 200R Chassis Z31 นะครับ ที่ผลิตตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 1985 นะครับ เครื่องยนต์ RB20E เครื่องแรกนะครับ ถูกใช้ใน C32 Nissan Laurel Nissan Skyline R32 และ Cefiro นะครับ ใช้เครื่องยนต์ชุดนี้ในชุดที่ 2 นะครับ ปี 1989 ถึง 1993 นะครับ RB20E rb20de rb20det มีการออกแบบที่ดีขึ้นนะครับ และใช้ระบบหัวฉีดแบบ ECCS นะครับ ECCS คือระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์แบบเข้มข้นนะครับ ในภายหลังเนี่ยเรียกว่าเครื่องยนต์ Silver Top นะครับ rb20det แล้วก็ขีด R นะครับ ใช้ใน Nissan Skyline 2000 GTS นะครับ และผลิตแค่ 800 คันเท่านั้นนะครับผม เครื่องยนต์ rb26 det นะครับ เป็นเครื่องยนต์ของรถยนต์ Nissan Skyline ในรหัส GTR นะครับ ตั้งแต่ Nissan Skyline GTR R32 ปี 1989 1992 Nissan Skyline GTR R33 ปี 1993 ถึง 1997 นะครับ แล้วก็ Nissan Skyline GTR R34 ปี 1998 ถึง 2002 นะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีรถยนต์ Nissan รุ่น Stagea 260 RS นะครับ และรถยนต์ Tommy ไคละรุ่น ZZ2 นะครับที่ผลิตหรือประกอบโดยใช้เครื่องยนต์รุ่น rb26 det นะครับผม นี่ก็เป็นประวัตินะครับคร่าวๆนะครับ ไม่ยาวมากเพราะว่าผมหาข้อมูลได้เท่านี้จริงๆ แล้วก็ผมแปลจากเว็บนอกมาด้วย ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะดีมากเลยถ้าคอมเมนต์แชร์ความรู้กันใต้คลิปนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ